บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกแปด ข้าพเจ้านายเอกพล นวลจันทร์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā เยปุเยนะสานิปริตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมายามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามาติอัตโกตาเทวตาสยถาปินามะภรวาปุระโสสมัจจิตังวาพาหังปสาลายะปสาลิตังวาพาหังสามิชัยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุตันตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมะอิมังธรรมสมยังตกิตาเยวะอปราหิตสังคันติ อัตโคปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตลาภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุมกังสุสารทีวะเนตานิกะเหตวาอินทริยานิลคันติปันติตาติอัตโคปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาขีลังเขตวาปริคังอินทขีลังโอหจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักุมัตตาสุทันตาสุสุนากาติอัตโคปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกหิพุทธังสรนังคตาเสนะเต ขมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทาสสุโลกธาตุสุเทวตาสานิปริตาหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเว อเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามาเยวะเทวตาสานิปริตาเหสุงสยถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโลถะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยัตถพุมมาตถาสิตาเยสิตาสิริคัพพลังมหิงตตาสมาหิตาบุทุสีหาวะสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิหวัฏเวตโตมันตยิสถาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปมะกลุงสุทวาพุทธศาสาสนังเตสัมปะโตโลหุยานังอมนุสานะทัสสานังอเปเกสตมัคทาคุงสาสังอัตสะตาลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตมัคทาคุงทิสาสปาพุทธาอาหุงตัญจะสพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพพโสสตสหัสสาวยคาภุมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุมิคูนังสมิติงวะนางชสหัสสาเหมาวตายคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางสตาคิลาติสหัสสายคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางอิจิเตโสระสัสหัสสายคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางภูมิโลราชากาหิโวเวปุลัสสานิเวสนางพิญโยนังสตาสหัสสังยคานังปยิรุปาสติภูมิโลราชาคาหิโกโสปาคาสมิติงวะนางปุริมันจาทิสังราชาทตาลโทปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะปหาโวอินทนามาปหะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติภูมิพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะปหาโวอินทนามาปหะพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ปัจจิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสพุทธปิตัสสะปหาโวอินทนามาพระลายที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิคูนังสมิติงวะนางอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสพุทธปิตัสสะปหาโวอินทนามาพหะพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิคูนังสมิติงวะนางปุริมาทิสังทัตถะโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาททันละมานาทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายามิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสัทธามายากูเตนทุเวเตนทุวิปูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวโสโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสะโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพโลสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุภิคูนังสมิติงวะนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสลาสหทัชชากากัมพลสัตตาลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตลทาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสภาคสมิติงวะนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิจาปักขีวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนามัชปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตทานา <coughs> นาคราชานะมาสิสุปนโตเขมมากาสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารนามกังสุพุทธังชิตา <coughs> วชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวะเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานะเวคสาเวปจิติสุปจิติจัปหาลาโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโย ธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยจะทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหาเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโน ทัสเสเตตถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวะนังเป็นตูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาสุยจันทมาคูบุรคิตาสุ ริยสูปนิสาเทวาสุยมาคูบุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหากาวสุนังวัสโวเสโทสโกปาคะปุรินทัตโททัสเสเตตถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิคูนังสมิติงวะนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลมัคขิสิขาวริวะอริตกาจโรชาจะอุมมาปุภานิพาสิโนวรุณาสหสธรรมธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิคูนังสมิติงวะนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทถากายาสเพนะนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนังสุกากรุมาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาลักขชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสสติ ทัสเสเตทัสสากายาสเพนะนันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนังเคมิยาตุสิตายามากัตกาจายาสัสสิโนสัมมิตกาลมัสเสธาโจตินามาจะอาสวานิมาลติโนอาคูอัฏฐาคูปลนิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสเพนะนันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อเถเตเทวานิกายาสเพนานัตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยยันเยสัทธิสาสหปวุตชาติมะคีลังโอคตินนะมะนาสวังทะเคโมคะตะลังนาคังจันตังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสนังกุมโลตินโสจะโสปาคาสมิติงวะนังสาสพัมมะโลกานังมหาปมาณพิดินตติอุปปโนจุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสธาอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนาภิกามิปัญหสะกันหสะมันทิยังเอถากันหาถาพันธถาลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลตะมาโวมุจิตะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาทละมาหัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาภูสโกเมโคธนยันโตสวิชชุโกตถาโสปจุทาวัตติสังกุโทอาสยังวะเสตัญจะสพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตะโตมันตยิสถาสาวเกสาสนีละเตมาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกลุงพุทธวาพุทธศาสนังวีตลาหิปักกามุงเนสังโลมาปิอินชะยุงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสาละตะนะตะยะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปะลาละเมสุลา สิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนะทินะทีชัยยะชัยยะ คนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุละคันธกะชัยยะชัยยะคัจฉคนนะตุลงสุกะละภุชงสีหพยัคฆะทีปาชัยยะชัยยวรุณนะมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังคลาสัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณนะยะเขชัยยะชัยยะลักขเสสุรภุชเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนทะคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสารชัยชัยยะชัยยะปัตวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาจุนโหกุมาโลทัตตรัตถโกอัฏฐาลสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทะโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะลาโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทะสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคะลัง ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโคเสโมทิมันเทปโมทิตาชยะตถาพัมมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโคเสโมทิมันเทปโมทิตาชยะตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโคสโม สยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคชโยมุทิมันเทปโมทิตาชยะตถาสุปันนะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคชโยมุทิมันเทปโมทิตาชยะตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคชโยมุทิมันเทปโมทิตาชยะตถาสพัมมะคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัตลังเกสิเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอภัปปโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพามจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังมณิปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตเตปทักขิเน เตอัฏฐารัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุชิ นะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัฏฐวาเตสัง นิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง <coughs> บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตตะละโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขารานิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิกาติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสพเพสังขารานิจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาตถา อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานิตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกาติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธรรมานัตตาติอิธามโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาขมัยยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปหินันตังอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถะตถาวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุพะลุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกะเต มุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวค ปัจจเวคขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมักเป็นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสัง มยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณ ชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสนสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสะโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสะเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมะลิสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิงกิ ยังกิงกิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกะตัง ปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐานี อธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตา สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกา สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพ สามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิทะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทานีนะภวันตุปูชิตาสุทิงกโลนเจตวิหารมัตถเลเทราจมัจจานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุจิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอัตถสัมภวาสังเสรชาตาอัฏฐโวปปาติกังนิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังธาตุจิลังจะตังธโมธรรมัทธลาจะปุคคะลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอเมรักขตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสตานังสมิทัง เนตุเมทนิงมาตาปิตาจาตระจังนิจังราคันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังราคันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคนคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาตลอด ทุกประการเทอญ